วู้กราบสวัสดีทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Ultra N Boy กันอีกแล้วนะฮะ อีกแล้วเหรอครั้งเดียวนะ วันนี้ผมก็จะมาผจญภัยใน Minecraft กันนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น Minecraft ทดลองนะฮะ คือไม่มีตังค์นะฮะ เดี๋ยวรอตังค์ครบก็เดี๋ยวซื้อนะฮะ ตัดไปตอนเข้าไปอยู่ในเกมกันเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะมาเกิดใน biome หนึ่งนะฮะ ที่มีต้นไม้เยอะเลย เราก็จะไปตัดต้นไม้กัน โอเค คลาสสิกโคตรเลย เดี๋ยวโอเค ไป ตัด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  เอ้ย ต่อยดีกว่า ต่อยไม่ใช่ตัด เอ้ย นั่นแหละ ได้ไม้มาหนึ่งอัน ตัดสักสองอันแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างโต๊ะคราฟ ทำอันนี้ก่อน แล้วก็สร้างโต๊ะคราฟ โอเค ได้โต๊ะคราฟแล้วไปหาทำเลกันดีกว่านะฮะทุกคน จะมีสักที่แหละ แถวๆนี้ เจอแล้วตรงนี้ ตรงนี้แหละ กว้างเลย นี่ โอเค เดี๋ยวเราตัดไม้มาทำอย่างอื่นก่อนนะฮะ น่าจะต้องทำขวานไม่ก็ pickaxe ก่อนนะฮะ มาดูกันนะฮะ ก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค ตัดไม้เสร็จแล้ว มา craft กัน ทำอันนี้ เอาอีก ได้อันนี้มาแล้ว stick มานะ ก็ดูนะ เราจะทำอะไรต่อดี อ๋อ รู้ละแป๊บนึงนะฮะทุกคน ได้สิ่งที่ต้องการมาแล้วครับ เราก็จะไปตัดต้นไม้นะฮะ เพื่อมาทำเป็น pickaxe อีกทีหนึ่งนะฮะ ฮะ ตัดไป ตัดไวกว่าต่อยเยอะเลยฮะ คือถ้าทุกคนมีความรู้เกี่ยวกับ Minecraft ก็มาช่วยบอกด้วยนะครับ ผมไม่รู้อะไรเลยอ่ะ <laughs> เอา โอเค ตีไม่ถึงแล้ว ข้างบน ช่างมัน มาทำ pickaxe กันนะฮะ โอเค ได้ pickaxe มาแล้วนะฮะ แล้วก็หาทำเล ไม่ดิ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้พอดีเลย ทำไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ อีก3วันผมน่าจะซื้อ Minecraft ของแท้ได้นะฮะ แล้วก็อาจจะทำเป็นคลิปมาเล่นกับเพื่อนๆใน Roblox ผมนะฮะ คนอื่นมีหมดแล้วนะ ยกเว้นผม <laughs> <laughs> คือ ก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ ขอซับเยอะๆนะ เพราะว่าผมจะได้มีคลิปให้ทำอีกนะฮะ ผมก็ คิดคอนเทนต์ไม่ออกก็เลยมาเล่น Minecraft ให้ทุกคนดูนี่แหละ พอดีเพื่อนชวนมาเล่น ก็เลย เล่น Minecraft ทดลองไปก่อนยังไม่มีตังค์นะฮะ <laughs> โอเค ตัด เอ้ย ไม่ใช่ตัดดิ ไอ้นี่ ตีไปเรื่อยๆ ข้างบนแถวๆนี้ไม่มีแร่เลยนะฮะ สงสัยต้องลงไป เดี๋ยวเราทำเป็นห้องก่อน ขึ้นไป ขึ้นไป ทำเป็น ไอ้นี่ดีกว่า พิกแอ็ก แบบเหล็กอะ เอ้ย ไม่ใช่เหล็ก ไอ้นี่ หิน หรือเปล่า ใช่ไหม ผมน่าจะต้องทำให้นั่นก่อนนะ เออ ใช่ โอเค แล้วก็ทำ โอ้ ได้มาแล้วนะฮะ ไปต่อกันเลยนะฮะ ตัดไปตอนที่ผมน่าจะ มีอะไรให้ดูนะฮะ คามุย โอเค ตอนนี้เราก็น่าจะ ต้องขึ้นไปข้างบนอีกรอบนึงนะฮะ เพราะว่าผมทำข้างล่างเสร็จหมดแล้วนะ โอเค มาครับ ครับอะไรดีอ่ะ อ๋อ รู้ละ นี่ไง ดาบ โอเค มา แล้วก็ เอาดาบมา โอเค ดีเลย ขวานมาด้วย ครบแล้ว เดี๋ยวแค่ ไอ้นั่น จอบใช่ไหม จะได้แล้วนะฮะ เราจะเอาอันนี้ขึ้นไปยังไงเนี่ย เดี๋ยว เอาเฮ้ย มันทำไงนี่ โอเค ได้แล้ว จะไป เอาอันนี้ขึ้นไป ฮะ ลงไปกันต่อเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ขุดไปอีกยาวๆนะฮะ โอ้ ทำไมมันมืดจังวะเนี่ย มืดเหลือเกิน เดี๋ยวน่าจะต้องขุดทำให้มันมีแสงขึ้นมาแล้วแหละ ฮะ เดี๋ยว เอาเป็น ลงมาด้วยแล้วกัน จะทำบันไดลงไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่า ทำแค่ชั้นเดียวห้องเดียวคงยังไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเราขี้เกียจสร้างบ้านนะฮะ เราอยู่แบบข้างบนไม่ได้นะฮะ เรา ไม่ต้องการเจอซอมบี้ตอนมืดนะฮะ ผมก็จะอยู่แบบในนี้ยาวๆเลยนะฮะ ถ้ามันไม่มีอะไรให้ ต้องขึ้นไปข้างบนจริงๆอะ เช่นหิวอะไรพวกนี้ แล้วก็ต้องขึ้นไปหาสัตว์อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันยังไม่สำคัญเท่าไหร่ไง เราก็ เก็บไปก่อน แร่ข้างใต้ดิน เรียกว่าเหมืองแบบปลอมๆ โอเค ได้แสงมาแล้วนะ ทีนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ โอเคทำเป็นห้อง ต่อไป ไม่เรียกว่าห้องต่อไปดีกว่า อ่าฮะ ตรงนี้กระโดดไม่ติดแล้ว โอเค มาตรงนี้นะ ดูกันนะฮะว่ามันจะมีอะไรไหมนะ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวออกไป โอเคไม่มี ไปต่อกันเลยนะ น่าจะ ยาวไกลนะฮะสำหรับการเดินทางของเรานี่เพิ่ง EP 1นะฮะเนี่ย เราน่าจะมีอะไรรออยู่อีกเยอะเลยนะฮะ ภายใน3วันอะ เรียกไงดีอะคือ ผมจะแยกเวลาไปพากย์เสียงอีกทีหนึ่งอะคือเมื่อวานผมเล่นนะฮะ แต่วันนี้ ผมมาพากย์เสียงนะฮะอ่าฮะ ก็เดี๋ยว ก็จะรอดูนะฮะว่ามันจะมีคนดูไหม ถ้ามีก็อาจจะทำต่อมั้ง ขออย่างเดียวเยอะกว่า10ก็พอ เยอะกว่า10อะ ถ้ายอดวิวเยอะกว่า10ผมจะทำต่อให้นะฮะ ไปขุดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ยังไม่เจอแร่เลย โอ้ เจอถ่านว่ะ ไปต่อเลย ไปต่อเลย ถ่าน ตรงนี้ถ่านเยอะว่ะ มืดจังวะตรงนี้ โอ้ ขุดไปเรื่อยๆ เจออีกแล้ว ได้เวลมาด้วยนะฮะ เก็บเวล เก็บเวล ถ่านจะหมดเลยฮะ โอเค เราน่าจะต้องทำแสงก่อนแล้วแหละ แล้วขุดถ่านก่อน มันมืดจังวะเนี่ย ถ้าใครมองไม่เห็นก็เปิดแสงได้นะฮะ มาทำแสงก่อน ทำแสง ผมมองไม่เห็นเนี่ย มา ขุดไปเรื่อยๆ เอ้า มันไม่ถึงอ่ะ งั้นเอาอย่างดี นับบล็อกแล้วกัน ผมน่าจะต้องขุดข้างบน เอ้ย โอเค ได้อยู่ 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 ขุดไม่ถึงแล้วอะ เอาไงดีอะ อ๋อ คิดออกละ ตรงนั้น 1 2 3 4 5 5 นะฮะ 5 โอเค ไป ขึ้นไปขุดข้างบน กัน แล้วหาหลุมที่เราขุดแล้ว ตรงนี้นะ 1 2 3 4 5 ตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม เอา พังเฉยเลยอะ ใช้ดาบตีไปก่อน โอเค มันผิด จุด มันคนละส่วนกันเลย ไปลงไปใหม่นะฮะ เอ้ย ไม่ดิ ทำขวานก่อน เอานี้ลงไปแล้วกัน เดี๋ยวสักพักผมน่าจะทำไฟนะฮะ เอ้ย มืดมาก มืดมากมาก มืดโคตรเลย ทำขวานมาอีกรอบ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ขวาน ไอ้นี่ pickaxe ได้มาแล้ว ตอนนี้ผม ต้องการไฟมาก โอเค ได้มาแล้วนะฮะ ก็จะไปทำต่อเลย เอ้า มันไม่ออกมา ลงมาแล้ว เปิด โอเค ประมาณนี้ได้เลย ได้มั้ง พี่จะทำทำไมเนี่ย โอเค ปิดไว้ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะ ก็ตรงไหนที่เราเปิดไว้เราไม่ต้องการนะฮะ ถ้ามันไม่จำเป็น เผื่อมีซอมบี้ลงมานะฮะ ทอดหมดแล้ว โอเค มีถ่านอีก ตีไปเลยนะฮะ มีอีกเยอะเลยมั้ง นะ เอาไม่มีแล้วอ่ะ โอเค เหมือนว่าตรงนี้ถ่านจะหมดแล้วนะฮะ เราลองขุดไปดูก่อนนะฮะว่ามันจะมีอีกไหม ถ้ามีอีกก็ไปต่อเลยนะฮะ ผมไม่รู้นะฮะว่ามันจะมีอีกไหม ผมว่าน่าจะไม่มีแล้วแหละ ตีไปเรื่อยๆ โอเค น่าจะได้แล้ว ต่อไปก็กลับไป น่าจะต้องลงต่อนะฮะ ทางนี้เลย ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เพราะว่าผมน่าจะต้องตัดไปตอนเจออะไรบางอย่างเลยแหละ โอเค บ๊ายบายครับทุกคน คาบุย ตอนนี้ก็ผมกำลังจะทำเป็นท็อตเพิ่มนะฮะ หรือว่าไฟนั่นแหละ เยอะๆเลยแล้วกันนะ แต่ประมาณเนี้ย 24 แป๊บนึงนะ เอาไปเรื่อยๆ เอาเรื่อยๆ เอาเรื่อยๆ โอเค ครบละ ตอนนี้เราก็ได้ท็อตมาเยอะมาก วางต่อเลยนะฮะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราไปต่อ ผมไปต่อเรื่อยๆเลยนะ ถ้าแสงมันยังมองเห็นอยู่ผมก็จะไม่วางนะ จนกว่ามันจะเริ่มมองไม่เห็นแล้ว โอเค ได้ ทำไมมันมืดจังวะเนี่ย วางก่อนก็ได้วะครับพี่ ขุดไว้ โอเค แล้วก็วางไปต่อเลยนะทุกคน ตีต่อเลย ตีต่อ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าน่าจะต้อง มีอะไรบ้างแหละ ผมว่า เดี๋ยวนะ นี่ ประมาณนี้ผม น่าจะทำเป็นอีกห้องหนึ่งได้แล้วมั้งนะ ขุด ทางแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเอาแล้วผมทำเมื่อกี้มันจะขึ้นได้ไงเนี่ยโอเค ได้แล้ว เราก็ขยายห้องอีกนะฮะ ตอนนี้เรายังไม่เจออะไรนะฮะก็เลยทำห้องไว้ก่อน มีหลายๆชั้นซอมบี้จะได้ลงมายาก ไม่ก็ตัวอื่นๆน่ะคือ ผม น่าจะ EP 2 ไม่ก็ EP 3 ผมน่าจะออกไปหาพวกไอเนี่ย มันเรียกไงอ่ะ หมู่บ้าน โคตรเสี่ยงอ่ะเพื่อที่มันเป็นซอมบี้อ่ะคือผมกลัวเว้ยกลัวแล้วถ้า มันตายอ่ะคือผมมีโอกาสต้องแบบ <laughs> ทำไม ไม่ก็จบ ซีรีส์ไปเลยนะฮะ แต่นี้เรายังได้อยู่เนี่ยแล้วก็ไปเรื่อยๆน่าจะอีก EP 3อ่ะน่าจะมาต่อ ทำห้องไปก่อนใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเอ้ยไม่ดิ ด้านนั้นตรงนี้ค่อยลงมาแล้วกัน ขึ้นไปข้างบนก่อน มาตรงนี้ต่อแล้วกัน เพราะว่าเราน่าจะต้องหาตรงนี้ต่อมันมีทางให้ลงไปได้ ไปต่อเลยนะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอ้าพังเฉยเลย ไปทำไม ตอนนี้ผมจะ ทำได้นะเอ้าเดี๋ยว ลงไป ทำอันนี้ไม่ได้อะเราไม่มีไม้นั้น งั้นเอาไม้แบบโอเคได้ไม้แบบได้ เอามา เยอะๆเลยแล้วกัน มี16เลยอะ ได้เยอะๆเลยนะโอ้48ได้มา48เลย มากดเอากัน ได้เป็นท็อตหรือว่าทำอันนี้ก่อนแล้วค่อยเอาท็อต ดีกว่านะ โอเค ไม่เดี๋ยวค่อยทำท็อตดีกว่า ทำอันนี้ก่อน มันเรียกไง ปิดก่อน ปิดทางไว้ มืดแล้วนะ กลัวพวกซอมบี้มา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มา ขุดต่อเลย ตอนนี้เหมือนเราจะ อันล็อกอะไรบางอย่างนะฮะ ไม่รู้เหมือนกัน เอ้าเดี๋ยว เอ้าแล้วผมขุดลึกเกิน ปิดทาง ต้องทำแบบนี้ โอเค ไปกันต่อเลยนะฮะ ไป ของท็อตด้วย โอเค ขุดต่อไปเรื่อยๆ ดูนะฮะว่ามันจะมีอะไรโผล่มาไหม เช่นว่าแบบ พวกแร่นะฮะ โอ้ แต่อีกนานนะ ผมไม่หวังว่ามันจะได้นะ เพราะว่ามันมีโอกาสน้อยมากที่มันจะได้อะ เดี๋ยวเราก็ขุดตรงนี้ โอเค ไปต่อกันเลยนะฮะ โอเค ขุดต่อ โอเค ตอนนี้คือผมจะลงไปด้านนั้นอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็น่าจะต้องไปต่อเรื่อยๆ ให้ผมลงมาทำไม ทำอันนี้ก่อน เห็นแล้วมันคาใจนะฮะ มันยังมีอยู่ ไม่ชอบ ตี คนลงไปไหมทุกคน ลงไปดีกว่า ไปทำเป็น2บล็อก 2ด้านแล้วกัน ผมทำอะไรได้อีก ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เฮ้ย อ่าฮะ แล้วไงต่อ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ ข้างล่าง ไม่เจอแร่สักอันเลยนะ ยกเว้นถ่าน ถ่านมันใช่แร่ไหมทุกคน ถ่านคงไม่ใช่แร่นะ ใช่ไหมทุกคน ถ่านใช่แร่เปล่า ใครรู้ก็บอกมาด้วยนะฮะ ผมไม่รู้ ว่าถ่านเป็นแร่หรือไม่ใช่แร่ ลงทำเป็นบันไดไปเลยนะฮะ โอเค แบตเหลือ10เฉยเลย ไวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ไปไปไป เราน่าจะไปแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ เรื่อยๆเลย ทำไปเรื่อยๆ เฮ้ย เจอเหล็ก เจอเหล็ก เจอเหล็กเฉย เจอเหล็กเฉยเลย ได้ไงน่ะ โอเค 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 เจอเหล็ก ของดีเลย ของดี ของดี เอาตีไม่ได้ โอเค ได้แล้ว ตีไปเรื่อย เหล็กมันบั๊กหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด ไอ้นี่ เหล็กมันเยอะเกินไปไหมเนี่ย เหมือนเหล็กจะหมดแล้วหรือเปล่า โอเคเหล็กหมดแล้วนะฮะ ขึ้นไปต่อเลย เราจะไปคราฟ เหล็กกันนะฮะ เป็น pickaxe เหล็ก หรือมันไม่ได้วะ มันเป็นเหล็กแบบก้อนอะ ผมไม่รู้ นะนะไหนมามันไม่ได้อะอะไรเนี่ย แล้วมันทำยังไงอะทุกคนใครรู้บอกด้วยนะ มันทำไงนะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว แล้วมันทำไงเนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่รีว นั่นคือผมทำไม่เป็นเลยนะ อ๋อนะ ผมเหมือนเห็นอันนี้ อ่ะมา ได้แล้ว ทำอันนี้ได้9 อัน ยังไงต่ออะไรอ่ะ อันนี้มันบั๊กหรืออะไรครับเนี่ยคือใครรู้ช่วยกันบอกหน่อยนะฮะคืออะไร งงไปหมดแล้วนะฮะเกมไมน์คราฟนี้ ก็ เรามาดูกันนะว่ามัน อู้หาว นี่มันก็ เป็นนะเนี่ย มันเป็นหิน เราลองเอาเหล็กมาวางดู ได้ไหม มันแยกกันยังไงอ่ะ เดี๋ยว มันทำไงอ่ะ ไอ้มันมีอันเดียวอ่ะมันไม่ได้ มันแยกกันยังไงอ่ะทุกคน เอา ทำไงเมื่อกี้ทำไง เมื่อกี้คืออะไร กดค้างเหรอเดี๋ยว แปลกๆกดค้างใช่ไหม เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้มีแยกออกมาทำไงวะ เอ้าเดี๋ยวคืออะไรอ่ะ ใครรู้บอกด้วยนะฮะสำหรับคนที่เซียนไหมครับ หรือคนที่รู้เรื่องเนี้ย บอกด้วยนะผมอยากได้ แบบ pickaxe เหล็กมาก แยกได้แล้วอุ้ยหาว มันไม่ได้อ่ะช่างมัน ไปต่อเลยนะ ลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ น่าจะเหลือไม่กี่อย่างแล้ว ในคลิปนี้ สักพักก็น่าจะต้องจบคลิปแล้วนะ เราจะ ทำทางไปก่อนนะค่อยจบ โอเค ก็ อ่าฮะ ทำไฟไว้ โอเค ไปต่อ เดี๋ยวนะ มันเดี๋ยว ลงยังไงเนี่ย โอเค แล้วนี้ก็ต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งอะดิ หรือเปล่า เดี๋ยว ต้องทำไงเนี่ย โอเค ได้แล้ว ก็คลิปก็จะจบแล้วนะ ใครที่อยากจะติดตามต่อสำหรับซีรีส์นี้ก็มาติดตามใน part หน้านะคะ ก็ต้องกดไลค์ให้ด้วยนะฮะ ผมจะได้ทำให้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ซียานะครับ คามุย